เปิดใจถึงมิตรภาพ 20 ปี น็อต วรฤทธิ์-เพชร กรุณพลนั่งเปิดใจ พร้อมกับถึงมิตรภาพยาวนานกว่า 20 ปีแม้เห็นต่างแต่สุดท้ายคำว่าเพื่อนก็ตัดกันไม่ได้ เป็นภาพที่ทำให้เห็นถึงความว่าเพื่อนมิตรภาพที่เหนียวแน่นมากๆสำหรับสองเพื่อนซีน็อต วรฤทธิ์กับเพชร กรุณพลแม้จะเห็นต่างทางด้านการเมือง และเคยเว้นวรรคไม่ได้คุยกันมาสักพักล่าสุดทั้งสองคนมาเปิดใจถึงคำว่าเพื่อนสนิทเพื่อนซีในรายการแฉที่มีมดดำคชาภาและดีเจบุ๊กกบเป็นพิธีกร โดยมดดำได้ถามแบบตรงๆว่าทั้งสองคนทะเลาะกันจริงไหม และเกลียดกันหรือเปล่า ซึ่งน็อตเพชรต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้เกลียดความเป็นเพื่อนยังเหมือนเดิมทุกอย่างแต่มีช่วงที่การเมืองแรงๆเรามีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เลยเบรกการคุยไปก่อน และเพชรได้เล่าว่าในกลุ่มเพื่อนจะมี7คนแต่มีตนเองกับน็อตที่จะเถียงกันเรื่องการเมือง จนเพื่อนๆบอกว่า ถ้าชนะแล้ว จะได้เป็นรัฐมนตรีเหรอหลังๆเริ่มรู้ตัวเลย ไม่ได้คุยกันในประเด็นนี้แล้ว นอกจากนี้มดดำยังได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวความประทับใจของกันและกัน ซึ่งเพชรได้พูดถึงน็อตว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจมากๆ วันที่ตนเองอกหักก็มีเขาอยู่เป็นเพื่อน ทั้งนี้น็อตได้เสริมว่าเราโตมาด้วยกันในทุกช่วงเวลาบางช่วงที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตแต่สุดท้ายแล้ว เราก็มาเจอกันอยู่ดี จากเรื่องราวของทั้งสองคนทำให้เห็นว่ามิตรภาพคำว่าเพื่อนจริงๆตัดไม่ขาดเหนียวแน่นหนึบ